วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าไก่เรา มานี่ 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 Come here, come here, come here, come here. จะได้ไข่กี่ใบ ดูสิคะเนี่ย วิ่งตามต๊อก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  มา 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 นะ นี่ตอนนี้เราเปิดน้ำให้ไก่ก่อนนะ ดูสิคะ วันนี้ได้กี่ใบ อุ้ย วันนี้ได้เยอะมากเลยค่ะ โอ้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะลูก วันนี้ได้เยอะมากเลย ดูค่ะ โอ้โห วันนี้ได้เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนลูก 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 แม่เอานี่ให้ เนี่ยค่ะ อยู่ออสเตรเลียนะคะเนี่ย เราก็ต้องเลี้ยงไก่ ไก่เลี้ยงกินไข่เองค่ะ ไปไปลูก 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 อยู่บ้าน อ้าว แม่ไปละ มา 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 <laughs> เดินตามดุกดุกดุก เดินตามเลย ดูสิเนี่ย เดินตามแม่มา <laughs> ตอนเช้าๆ นะคะ จะไปจิกตรงหน้าต่างอะค่ะ ตรงที่บ้านเนี่ยค่ะ จิกให้เราตื่น อ้าว ไปแล้วลูก ไปแล้วลูก ไอ้ มีเยอะมากค่ะ เยอะมาก ไปลูก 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 ต้องล็อกก่อนค่ะ เดี๋ยวนางเข้ามา ค่ะ อันนี้พริกนะคะ เพิ่งจะออก เพราะอากาศมันหนาวค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายนะคะ